สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แม่วัว เป็นวัวบราหมันลูกผสมนะครับ มีเลือด 50% ตัวนี้เป็นลูก 520 นะครับ เป็นลูก 520 สถานะนี่ ตั้งท้องกับรอนโค 539 นะครับนำเชื้อแยกเพศนอกครับทำสีด้านะครับ โดยหมอบอยนะครับ น่าจะหลายเดือนเลยครับ ตัวนี้ ดูครับ ก็ยังไม่มีคะแนนครับ ก็เป็นแนวทาง guideline เพื่อเป็น แนวทางในการพัฒนาสายพันธุ์วัวบราหมันลูกผสมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันว่า โลกนี้ ผลงานจะโดดเด่นมากแค่ไหนครับรอนโค 539 นะครับ ไป ถอย เฮ้ย อาจจะตื่นครับ ดูครับ ดูแผ่นหลังครับ ผิดกลิ่น นี่ ดูครับ แผ่นหลังแข้งขาสี โบดเลยครับตัวนี้ โชว์ตัวเร็ว ไป นี่ มันผิดกลิ่นครับ ฝั่งนี้ นี่ เป็นลูกสาว SK 520 ดูลำตัวโครงสร้างครับ สายพันธุกรรมนี่จ่ายลูกแดงเลยครับ 520 เจอกับรอนโค 539 ลงไปครับรอนโคบวก 520 ครับ หน้าสวยมาก หน้าหวานมากครับ บ่งบอกถึงเป็นความเป็นตัวเมียครับ ดูแข้งขาครับ นี่เป็นแนวทางเป็น guideline นะครับ เป็น guideline ในการพัฒนาสายพันธุ์วัวบราหมันลูกผสมนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับ เราจะดูว่า แม่กับลูกจะออก มาแบบไหนครับ ในการจ่ายลูกครับ การจ่ายลูกว่า ลูกต้องดีกว่าแม่ครับ ที่นัก breeder ที่ต้องการครับ นี่ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ